อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน อาจุมามาจ้า มาปั่น วันนี้นี่เลยค่ะ มาตามคำเรียกร้องของทุกๆคน ใครเรียกร้องก่อน ดิฉันเอง ดิฉันไปเห็นมาว่าทุกคนเนี่ยรีวิวเกมนี้ว่าแตกดีมาก อีต้นไม้ อีหนูต้นไม้ ต้นไม้ได้ดีเวอร์ ได้เยอะปังปี้ปะลุงปังปังสุดๆ ดิฉันก็เลยจะมาลองกับเบ็ดของดิฉัน เบ็ดน้อยๆแบบนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็ไปเริ่มกันเลย โอเค ก็เริ่มที่การปรับเบ็ดสักนิดนึง ให้น้องได้เห็นว่า สวัสดีจ้า คนเบ็ดน้อยมาละจ้า <coughs> ไปกันเลยไหมคะ อ่าน อ่ะ เดี๋ยว เออ ดูทุนตั้งต้นของเราก่อนนะ สองแปดเจ็ด โอเค ก็ไปกันเลยค่ะ ต้นไม้ของค่าย PG นะจ๊ะ PG ค่ายเดิมที่ฉันรัก ไหนดูซิ <coughs> โอ้ขอไอก่อน <coughs> โอเค กลิบ <laughs> ไหนคนไหน คนไหนมาแนะนำมา กลิบเชียก็ยังไปต่อจ้ะ อู้พี่จีนชอบให้ลุ้นอะไรอย่างนี้เนาะ แบบ เออ ก็ไม่ได้ไง อ่ะ อาจจะไม่ชอบคนทุนน้อยหรอหรือยังไง เพิ่มไหม โอเค ก็เพิ่มสักหน่อยให้พี่เขาเห็น อื้อหือ เงียบกว่าเมื่อกี้อีก <coughs> ไม่ได้ใช่ปะ ไม่ได้นักใช่ปะ ก็มาเลยค่ะ ก็มาสิคะ ก็มาสิคะ สังเกตไหมทุกคนเรารู้สึกว่าเวลา ที่ PG มันปรับเป็ดลงนะมันชอบได้อะ <coughs> ก็ใครเป็นแบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าเป็นเหมือนกันอะ คือบางทีเราเล่นเราก็ เอ๊ะ อะไร ทำไมไม่เข้า ทำไมคนอื่นมันเข้าจัง ทำไมเราไม่ค่อยเข้า หรือเราทำอะไรผิด เนี่ย ถ้ามัน มันว่าวแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็ ยังไม่ work เท่าไหร่ปะทุกคน ไหนใครบอกต้นไม้แตกดี คนไหนมาบอกฉัน พอดีเราเข้าไปกลุ่มหนึ่งแล้วก็เห็นว่า เออ เขาบอกโอ้มันแตกดีมากเลยนะ ฉันก็เลยต้องมาลอง จริงๆการมีสมาชิกในกลุ่มนี้มันก็ มันก็ดีเนาะ สมมติว่าแบบ ใครรู้ว่าเกมไหนมันเออ ช่วงนี้มันกำลังแจก ช่วงนี้มันกำลังได้ดีอย่างเงี้ย ก็มาบอกกัน โอเคเลย เพิ่งได้เนาะ <coughs> ที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะ ตกใจ ทำไมยังไม่เข้าเลย ยังไม่เข้าเลยอะ ไปต่อหรือพ่อสำนี ฉันว่าฉันหมดเยอะแล้วนะ ต้นไม้ไม่ค่อยให้โชคเท่าไหร่เลยอะวันนี้ ไม่สมชื่อเลยค่ะ ต้นไม้ให้โชคเนี่ย อีกสักหกรอบ แม่มาสักหน่อยเถอะ อย่าให้เสียชื่อเขา เขาอุตส่าห์รีวิวอย่างดี จะไม่เข้าใช่ปะ <laughs> เออ หมดแรง หมดแรงเวอร์ ก็เป็นการราชนีแหละทุกคน คนอื่นเขาได้ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะได้อะเนาะ อ่ะ โอเค สิ้นสุดกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน ช่วงนี้อาจจะยังไม่เข้านะคะ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวขอมาแก้ตัวใหม่ละกัน แต่สำหรับวันนี้ก็เจ็บไปหนักอยู่ ก็ ก็หลายสิบบาทอยู่ เอ่อ ขออนุญาตลากันไปก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ